เขมรเดือดหลังจากที่นักวิชาการเขมรออกมาโพสต์ว่าเลิกเคลมชุดไทยได้แล้ว งานนี้ชาวเขมรไม่พอใจอย่างมาก พร้อมชวนกลับว่าแกมันไม่รักชาติ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุขูสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 215 และใน EP นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่วิชาการของกัมพูชาออกมาเตือนชาวกัมพูชาเองว่าเลิกเคลมชุดประจำชาติไทยได้แล้ว ควรที่จะออกแบบชุดประจำชาติของเขมรให้มีเอกลักษณ์ ซึ่งทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจอย่างมากด่ากลับยับว่าไม่รักชาติ จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะนำเสนอประเด็นดราม่านี้นะครับแอดจะพาไปรู้จักประวัติความเป็นมาของชุดไทยก่อนนะครับ จะได้รู้กันว่าชุดไทยมีที่ไปที่มาอย่างไรกันบ้างนะครับ ชุดไทยคือชุดประจำชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกับชาติอื่นๆ โดยการออกแบบและการตัดเย็บที่ประณีตบวกกับการสร้างสรรค์ลวดลายบนพื้นผ้าที่เกิดจากงานฝีมือของช่างไทยที่มีความโดดเด่น นั้นจึงทำให้ชุดไทยดูแตกต่างและถือได้ว่าเป็นงานศิลปะหนึ่งเดียวในโลกที่หาใครมาเทียบเท่าได้ยาก ทุกวันนี้ชุดไทยอาจไม่ได้รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากนักนะครับ เนื่องจากว่ายุคสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนส่วนใหญ่ต่างก็ชื่นชมและหลงไหลอยู่ในวัฒนธรรมต่างชาติทำให้รสนิยมการแต่งกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่ความศิวิไลซ์มากขึ้น ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ชุดไทยไม่ได้ถูกนำมาสวมใส่ในชีวิตประจำวันเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าก็ได้มีการยกขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์การแต่งกายประจำชาติ อีกทั้งยังมีการรณรงค์ให้สวมใส่กันในวันสำคัญหรือเทศกาลสำคัญต่างๆ อาทิเช่น วันแต่งงาน วันสงกรานต์ งานเข้าเฝ้า งานราตรีในต่างประเทศเป็นต้นนะครับ ชุดไทยได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นเพราะกระแสนิยมที่สืบเนื่องมาจากที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริและทำการส่งเสริมผ้าไทยอย่างจริงจังจนเปิดเป็นมาตรฐานเครื่องแต่งกายที่เป็นผ้าไทยและชุดประจำชาติไทยที่สามารถแสดงออกถึงเอกลักษณ์อันวิจิตรการตางดงามโดยลวดลายไทยอันอ่อนช้อย ปักและทอลงบนพื้นผ้าอย่างประณีตและงดงามนะครับ ถึงกระนั้นก็ยังมีความขัดแย้งในเรื่องของการเคลมวัฒนธรรมระหว่างไทยและกัมพูชาถกเถียงกันยังไงก็ไม่มีทางจบสิ้นนะครับ ในเมื่อประเทศข้างบ้านเวลาที่เถียงไม่ชนะนะครับ ก็มักใช้วิธีอ้างรูปแกะสลักบนกำแพงที่ไม่มีความชัดเจนเอาซะเลยนะครับ ต่อกับประเด็นดังกล่าวมีช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Touch Studio ได้ให้มุมมองว่าในอดีตประเทศไทยได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมบางอย่างมาจากเขมรก็จริง แต่เราก็เลือกรับมาเฉพาะบางอย่างที่สามารถเอามาต่อยอดได้ ไม่ใช่ว่าเราจะรับมาทั้งหมด ที่สำคัญผมว่า น่าจะมีประเทศที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมก็น่าจะเป็นประเทศเมืองขึ้นมากกว่าที่ได้รับอิทธิพลจากประเทศอาณานิคมนะครับก็เหมือนกับที่เขมรได้รับอิทธิพลบางอย่างมาจากฝรั่งเศสแม้ว่าจะเป็นอาคารเก่าส่งยุโรปหรือแม้แต่ขนมปังยัดไส้นะครับที่หลายคนรู้จักกันดีแต่ฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าอาณานิคมเขาได้รับวัฒนธรรมเขมรไปใช้บ้างหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับและจากความที่ชาวเขมรพยายามเคลมชุดไทยก็ทำให้ชาวเขมรในต่างประเทศนะครับคนหนึ่งที่น่าจะเป็นนักวิชาการเกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมรและรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมรนะครับมากพอสมควรรับไม่ได้เลยออกมาโพสต์ติดๆกัน3โพสต์ด้วยกันพร้อมกับลงภาพเจ้าหญิงเจนน่าแห่งกัมพูชาที่ใส่ชุดไทยว่าหนึ่งเลยนะครับใครเป็นคนออกแบบชุดนี้มานักออกแบบแฟชั่นชาวเขมรคนไหนที่ทำชุดนี้ออกมารบกวนช่วยตอบฉันทีนะครับโพสต์ที่2นะครับเขาได้ระบุว่าหากจะเชิดชูวัฒนธรรมเขมรชาวเขมรควรต้องมีความรู้ที่แท้จริงมาใช้ยืนยันนะครับโพสต์ที่3นะครับจงอธิบายว่าชุดที่ชาวเขมรบอกว่าเป็นของเขมรในภาพนี้มีส่วนไหนบ้างที่เป็นอารยธรรมของบ้างนะครับเขายังให้เหตุผลว่าเพราะการนำชุดไทยมาสวมใส่นั่นคือสาเหตุที่ทำให้คนไทยล้อเลียนเขมรจนถึงทุกวันนี้นะครับและแน่นอนว่าเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่นะครับทาง Facebook ก็ทำให้ชาวเขมรไม่พอใจเป็นอย่างมากบางรายก็บอกว่าแกมันไม่รักชาติบางรายก็บอกว่าอย่ามาทำเป็นรู้ดีเกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมรเลยต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับแอดมินจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปดูมุมมองของชาวเขมรและชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรต่อกับประเด็นการเคลมชุดไทยนะครับเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวเขมรคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าลุงลุงชุดพื้นเมืองเรียกภาษาไทยว่าอะไรทั้งผ้าคลุมและกระโปรงไม่รู้จักดีแต่อวดว่ารักชาติทั้งที่ไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นของเราและอะไรเป็นของเขาถ้าแกแล้วโง่พูดอย่างอื่นได้แต่ถ้าไม่รู้จริงก็อย่าพูดนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่2จากชาวเขมรคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าถ้าเป็นเช่นนั้นรัฐบาลควรมีกรมอัตลักษณ์ของชาติเพื่อศึกษาโฆษณาควบคุมออกแบบรูปปั้นนะครับวางแผนงานเสื้อผ้าของตกแต่งเครื่องใช้และปรับให้เข้ากับยุคสมัยนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่3จากชาวเขมรคนนี้นะครับอันนี้จะเป็นการชี้แจงมากกว่านะครับเราไปทำความเข้าใจกันเลยนะครับเขาให้มุมมองว่ากระโปรงสไตล์เขมรแต่เสื้อกับผ้าคลุมสไตล์ไทยสไตล์เขมรถ้าใส่เสื้อให้ใส่ผ้าคลุมด้วยนะครับถ้าใช้ผ้าคลุมผืนใหญ่อย่าใส่เสื้อถ้าผ้าคลุมเต้นให้ใส่เสื้อแขนสั้นด้านเดียวผ้าคลุมผืนใหญ่ด้านหลังนะครับสิ่งสำคัญคือผ้าคลุมเขมรสั้นกว่าข้อเท้านะครับหรือว่าเขา ในขณะที่ผ้าคลุมไทยยาวกว่าข้อเท้าหรือพื้นนะครับ ชุดแต่งงานเขมรสมัยนี้ใช้ผ้าไทยชอบยาวเหมือนไทย บางคนสวมเสื้อที่มีผ้าคลุมยาว เช่นชุด French Ghost Story หรือเสื้อที่มีพับลง เช่นชุดยุโรปดั้งเดิมสไตล์เขมรที่แท้ทรูไกลหมดแล้วนะครับ เมื่อมีชาวกัมพูชาออกมาชี้แจงแบบนั้นก็มีชาวไทยที่มีชื่อว่าโรน่านะครับออกมาตอบกลับว่าของเขมรลักษณะแบบนี้ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เคยบอกว่าตามธรรมเนียมเขมรกระโปรงจะไม่ยาวถึงข้อเท้า และสบายจะไม่ยาวถึงพื้นและไม่หลากดิน แต่ในปัจจุบันชุดเหล่านี้ของเขมรเหมือนกับของไทยจนแยกไม่ออก มันเป็นชุดไทยแท้ๆเลย และที่สำคัญคนทั่วโลกส่วนใหญ่เขามองว่ามันคือชุดไทยทั้งหมด ที่เขมรเขามีการแนะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะคุณป้า และเขายังพูดต่อไปอีกว่า และนี้ชุดที่ชาวเขมรบอกว่าเป็นชุดดั้งเดิมในปัจจุบันของเขา คุณลองมองเป็นกลางและตอบฉันทีว่านี่คือชุดที่พัฒนามาจากชุดดั้งเดิมของเขมรหรือไม่ เพราะเหล่านี้รูปแบบการดีไซน์มาจากชุดไทยแน่นอน และดีไซน์มาก่อนเขมรเช่นกันนะครับ เขายังพูดต่อไปอีกว่า นี่แหละอาจเป็นตัวจุดประกายให้ชาวเขมรในปัจจุบันส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันนะครับ ต่อกับคอมเมนต์ของชาวไทย ชาวกัมพูชาคนดังกล่าวนะครับตอบกลับไปว่าขอโทษค่ะดิฉันพูดไทยไม่ได้นะครับ หมายถึงไม่เข้าใจพระภาษาไทย และเขาชี้แจงต่อไปอีกว่า แม่ของฉันเป็นช่างเย็บฝีมือดีตั้งแต่ยุค 90 และช่างทำผมตั้งแต่ยุค 90 ฉันช่วยงานบ้านของแม่ฉันตลอดตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ฉันก็มีพรสวรรค์ด้านการแต่งหน้าออกแบบเสื้อผ้า และทำผมฉันรู้จักของเขมรค่อนข้างดี และฉันชอบคิดค้นสิ่งที่แตกต่างและความคิดสร้างสรรค์ของฉันเองนะครับ และเธอคนนี้ยังพูดต่อไปอีกว่ากระโปรงเขมรสั้น เพราะเราใส่ปลอกคอเท้า และสบายไม่ยาวเท่ากับชุดไทยนะครับต่อกับคำชี้แจงของเธอนะครับชาวไทยคนเดิมนะครับ ก็ตอบกลับไปว่า เดี๋ยวนี้ออกแบบเหมือนของไทยเป็นจำนวนมากเลยค่ะทั้งกระโปรงยาว สบายลากดินเหมือนกันจนแยกไม่ออกเลย คุณป้าพอจะมีแบบชุดดั้งเดิมจริง ๆ ของเขมรให้ดูไหมคะ แบบเก่าและแบบสร้างสรรค์ใหม่ๆก็ดีนะครับ และหลังจากที่เธอขอให้คุณป้านะครับโพสต์รูปที่เป็นรูปดั้งเดิมของกัมพูชา คุณป้าก็ใจดี และหารูปมาประกอบให้เธอด้วยนะครับ ก็ชัดเจนแล้วว่าหลายๆแบบหลายๆชุดกัมพูชาก็เอาแบบมาจากของไทยอย่างชัดเจนนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยและชาวเขมรส่วนพี่น้องทางบ้านนะครับ มีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน EP นี้ถ้าแอดมินนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง และวันนี้นะครับก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ EP หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่องละบวยบินด้วยนะครับขอบคุณครับ